ลดการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV เนี่ยจากภาษีปัจจุบันเนี่ยลดให้เหลือศูนย์เลย
ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่กำลังอื้ออึงอยู่ในแวดวงยานยนต์เมื่อบอร์ด EV ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับมีมติการออกมาจากการพูดคุยแล้วว่าจะผลักดันออกเป็นนโยบายบังคับใช้เลยคือให้ประเทศไทยมีภาษีศูนย์สำหรับการนำเข้ารถยนต์ EV
ใช่
ภายในปี 2565 ครับตอนนี้เปิดให้นำเข้าจากจีน 0%
เพราะว่าเราใช้สิทธิ์เรื่องของ FTA ต่างๆเนี่ยนำเข้าเป็นศูนย์
ใช่ปรากฏว่าค่ายรถยุโรปค่ายรถญี่ปุ่นก็อื้ออึงกันสิครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีการหารือกันอยู่2เรื่องเรื่องหนึ่งคือจะลดภาษี EV เหลือศูนย์อีกเรื่องหนึ่งคือจะแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการใช้ภาษีสรรพสามิตมาเป็นตัวกดดันให้ค่ายรถยนต์เร่งดำเนินการผลิตรถ EV มากขึ้นใช้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ 2573
นับจากนี้ก็อีก9ปี
ภาษีนำเข้าจากจีน
ศูนย์
ตอนนี้มีการนำเข้ามาแล้ว MG
มี MG Ora BYD ญี่ปุ่นนี่เสียภาษี 20% นะคะ
รถจากเกาหลีใต้
40% ค่ะ
รถจากยุโรป
80% เลย
เพราะฉะนั้นถ้าจะนำเข้าหลังจากนี้ไป 0% ทุกประเทศ
แต่มีเงื่อนไข
ว่าคุณต้องเปลี่ยนลายการผลิตและมาผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยภายใน 2-3 ปี
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากเลยค่ะในแวดวงของยานยนต์เมื่อมีความคิดว่าจะลดการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV เนี่ยจากภาษีปัจจุบันเนี่ยแพงอยู่นะคะพี่โอ ลดให้เหลือศูนย์เลย แล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นเรื่องของการใช้รถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศได้
ครับต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่กำลังอื้ออึงอยู่ในแวดวงยานยนต์ครับ เมื่อบอร์ด EV ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
มีมติการออกมาจากการพูดคุยแล้วว่าจะผลักดันออกเป็นนโยบายบังคับใช้เลย คือให้ประเทศไทยมีภาษีศูนย์ สำหรับการนำเข้ารถยนต์ EV
ใช่
ภายในปี 2565 ครับ เดิมทีเขากำหนดแนวนโยบายว่าจะสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยมีการนำใช้ยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภทเป็นล้านคัน ตั้งแต่เดือนมีนาคม แต่นโยบายนี้ยังไม่เป็นรูปธรรมครับตอนนี้เปิดให้นำเข้าจากจีน
มีนาคมค่ะ
0%
เพราะว่าเราใช้สิทธิ์เรื่องของ FTA ต่างๆเนี่ยนำเข้าเป็นศูนย์
ใช่ปรากฏว่าค่ายรถ ยุโรปค่ายรถญี่ปุ่นก็อื้ออึงกันสิครับ
ใช่
สัปดาห์ที่ผ่านมามีการหารือกันอยู่2เรื่องเรื่องหนึ่งคือจะลดภาษี EV เหลือศูนย์
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือจะแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของ การใช้ภาษีสรรพสามิต มาเป็นตัวกดดันให้ค่ายรถยนต์เร่งดำเนินการผลิตรถ EV มากขึ้น
ค่ะ
ใครไม่เดินไปตามแนวนี้จะมีการขยับภาษีกัน เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ เรื่องรถยนต์ EV เป้าหมายของเราเนี่ยจะใช้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ 2573
นับจากนี้ก็อีก9ปี นะคะ
อันนี้เต็มรูปแบบเลยนะ
ใช่
ฮะแล้วจะมีสนับสนุนให้มีการ ตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าภายในประเทศ
12,000 หัวจ่ายสำหรับ Fast Charge นะคะ
นี่คือแนวนโยบาย โดยมีเป้าหมายว่าประเทศเราเนี่ยจะผลิตรถยนต์นั่งเนี่ย
ใช่
700,000 กว่าคัน
รถจักรยานยนต์ 670,000 กว่าคันรถบัสกับรถบรรทุกนี่เชิงพาณิชย์ก็อีก 34,000 กว่าคันค่ะ
เป้าหมายนี้มีไว้ให้พุ่งชน ล่าสุด มีมติออกมา นี่เป็น the hero เลย จะให้เป็น 0% ภายใน 1 มกราคม 2565
โอ้โหเอาจริงๆนะพี่โอหลายคนรอ EV บอกว่าอยากจะซื้ออยากจะซื้อแต่ราคามันแพงมันแพงเพราะอะไรมันแพงเรื่องของภาษีนำเข้า
เดิมทีเขาคิดภาษีนำเข้าอยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าค่ายอื่นๆเนี่ยก็ตกประมาณถ้าประเทศอื่นๆก็ประมาณสัก 2%
อันนี้คือผลิตในประเทศนะถ้าผลิตในประเทศสรรพสามิตเป็นศูนย์ มหาดไทยบวก10มูลค่าเพิ่มอีก7
ครับ แต่การนำเข้า 0% เนี่ยจะให้สิทธิประโยชน์ ว่านำเข้าจากทุกประเทศหลังจากนี้ไปนะไม่จำกัดวงอยู่แค่จีนอย่างเดียวนะ ทุกประเทศ 0% ได้ แต่ค่ายรถที่นำเข้ามาเนี่ยต้องมีเงื่อนไข
อันนี้แหละอยากรู้
จะต้องมีแผนประกอบรถยานยนต์ EV เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยในประเทศภายใน
รถไฟฟ้าค่ะ
2-3 ปี
แต่อันนี้เดี๋ยวรอกรอบก่อนรอรายละเอียดที่ชัดเจนแต่เขาวางเป็นกรอบไว้คร่าวๆ ว่านำร่องเนี่ยคุณนำเข้ามาได้แต่คุณต้องมีแผนที่จะผลิตในประเทศไทยด้วยนะ
ถูกต้องแล้วตอนนี้ไปดูที่ว่าภาษีเนี่ยมันคิดยังไง ภาษีนำเข้าจากจีน
ศูนย์
ตอนนี้มีการนำเข้ามาแล้ว
มี MG Ora BYD
MG รถจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่เสียภาษี 20% นะคะ
รถจากเกาหลีใต้
40% ค่ะ
รถจากยุโรป
อ่วมค่ะ 80% เยอะที่สุดเลย
เพราะฉะนั้นถ้าจะนำเข้าหลังจากนี้ไป 0% ทุกประเทศได้ 0% หมดเลย
แต่มีเงื่อนไข
ว่าคุณต้องเปลี่ยนลายการผลิตและมาผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยภายใน 2-3 ปี และรัฐ จะดำเนินการขยายสถานีชาร์จ 1,200 หัวจ่ายทั่วประเทศ
12,000
12,000 และมี
ค่ะ Fast Charge
ฟาสต์ชาร์จให้เร็วขึ้น นโยบายนี้กำลังสั่นสะท้าน ค่ายรถ บ้านเราในปัจจุบันเนี่ยเขานำเข้ามาเหมือนกันนะไปดูดิเกรทวอลจากจีนเนี่ย
อ่ะมาดู โหตัวนี้กำลังนิยมเลย Ora Good Cat เนี่ยเขาบอกมูลค่ามันแรงแรงพี่โอ
เท่าไหร่
980,000 บาทถึง 1,200,000 บาท
MG ล่ะ
ตัวนี้ 980,000 บาท
ตัวนี้ล่ะ
MG ZS นะคะ EV 1,200,000 บาท
นี่ยังหลักล้านอยู่นะ
หลักล้านหลักล้าน
ค่ายยุโรปล่ะ
ยุโรปเนี่ยดูอย่าง
นี่ก็นำเข้ามาจากจีนเหมือนกันนะ
อันนี้ BM นะ BM นะแต่ว่า ราคาแรงอะพี่โอ
นำมาทำตลาดบ้านเราอยู่
3 ล้าน 4อะ3 ล้าน 4
วอลโว่ก็นำตลาดบ้านเราอยู่
2 ล้าน 6โดยประมาณ
ถ้าราคาแบบนี้เขาบอกกันว่ามติเนี่ย จะยังมีปัญหาเนื่องจากราคาสูงวิธีการที่ดีที่สุด คือสนับสนุน ให้ประชาชนซื้อรถยนต์ในราคาถูกและจะมีการตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่ง
ค่ะ
ไปซับซิไดดูแลในเรื่องระดับราคาที่จะทำให้ ประชาชนสามารถที่จะซื้อ และเปลี่ยนรถจากการใช้พลังงานมาใช้ไฟฟ้า รัฐจะสนับสนุนเท่าไหร่เธอรู้ไหมที่เขาถกเถียงกันอยู่
เท่าไหร่คะ
20%
สนับสนุนให้ใครสนับสนุนให้ประชาชนเอาเงินไปซื้อไงเหรอ
ใช่แทนที่ราคา ล้านหนึ่ง
จะจ่ายล้านหนึ่งจ่ายแค่800,000
800,000 พอ
แล้วทำไมต้องไม่กดราคาให้มันลงมาล่ะพี่โอถ้ากดราคาลงมาแบบนี้ฟังเชื่อว่าหลายๆค่ายเขาก็สามารถทำราคาได้
นี่เขากำลังหากรรมวิธีว่าจะทำอย่างไรที่สนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนค่ายรถยนต์
ทีนี้มาดูนิดนึงแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะดูว่าค่ายไหนเนี่ยนะคะที่ได้มีการยื่นแผนส่งเสริมการลงทุนกับ BOI จะผลิต
ใช่
EV ในประเทศไทยนะพี่โอ
มีค่ายไหน
Toyota Honda Mitsubishi Nissan Audi แล้วก็ Mazda
และถ้านำเข้า EV มาได้โดยไม่เสียภาษีคนคิดว่าคนเหล่านี้จะทำยังไง นำเข้ามาก่อนแล้วคุณเปลี่ยนรายการผลิตได้ไหม
นี่น่าสนน่าสน
เรื่องนี้จึงเป็นข้อถกเถียงมาดูการใช้ยานยนต์บ้านเราคุณวิลาสินี
ค่ะ
ดูตัวเลขนี่คือยอดจดทะเบียนใหม่นะ ปี62เท่าไหร่ 30,000 กว่าคันอ่ะ
อันนี้เป็น HEV กับ PHEV นี่เป็นไฮบริด
ไฮบริดนะ รถไฟฟ้า EV นั่น BEV นั่นเท่าไหร่เป็นระดับพัน
1,500แต่นี่ปี63เนี่ยเพิ่มขึ้นนะเป็น 3,000 แล้วก็เป็น 3,500
แสดงว่าฮอตฮิต
คือความต้องการมีแต่มันแพง
เขาบอกว่ามติทั้งหมดเนี่ยจะเข้าครม.กันจริงๆในธันวาคมนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการผ่านบอร์ดก่อนใช่ไหมบอร์ดของ EV ก่อน
ผ่านบอร์ด EV ก่อน
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเพิ่มเติมแล้วกันกับผู้ที่ติดตามสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่องนะคะบรรณาธิการรถยนต์ของฐานเศรษฐกิจนะคะคุณกรกิจกสิคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณกรกิจค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรกิจเรื่อง EV ตอนนี้ค่ายรถเขาพูดกันยังไงบ้างครับ
ก็ตามที่พี่โอกับน้องฟาง wrap up ไปนะครับถ้าต้นปีหน้าเนี่ยอยากจะให้ภาษีนำเข้าเป็น 0% ทุกค่ายเลยนะครับทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปนะหรือว่าเกาหลีนะแต่ประเด็นก็คือบางค่ายเนี่ยเขายังไงเขาก็ไม่มีแผนประกอบเมืองไทยครับ ยังไงเขาก็ นำเข้าอยู่ดีครับปอร์เช่นี่จริงๆเพิ่งประกาศว่าจะไปประกอบมาเลเซียด้วยซ้ำเกาหลีนี่ไม่มีทางมาตั้งโรงงานในไทยแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ภาษีนำเข้า 0% จาก 80 จะลงมา0นะพวกที่เขาไม่มีแผนประกอบในประเทศเขาก็ไม่ได้ privilege นี้ เขาก็เสีย 80% เหมือนเดิมนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับภาษีนำเข้า 80% นะฮะมาเสียภาษีสรรพสามิต 8% อันเนี้ยก็ถือว่า ถูกกว่ารถ ICE ทั่วไปอันนี้พูดถึงรถยุโรปนะครับปกตินี่เสียภาษีสรรพสามิตกัน 30% ขึ้นนะครับแต่พือเป็น
อ ม
EV เนี่ยภาษีสรรพสามิตลดมา 8% เนี่ย ทำให้ราคา EV ของยุโรปเนี่ยถูกลงมาเยอะแล้วนะครับ 6 ล้านบาทซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้า ค่ายไหนมีแผนจะมาขึ้นลายประกอบในเมืองไทยโอ้โหส่วนต่างนี่หายไปอีก 80% นี่ ราคามันก็ต้อง ลงมาอีกเป็นล้านนะครับ
อย่างนี้คุณกรกิจนั่นหมายความว่าถ้าหากมีมาตรการนี้ออกมาใช้จริงๆ คนไทยส่วนใหญ่จะได้ซื้อรถยนต์นำเข้ามาจากค่ายในเอเชียเป็นหลักพูดแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ก็ มันจะไป เอื้อญี่ปุ่นมากกว่านะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแผนที่จะประกอบ EV ในไทยนะครับถ้าอันนี้ตามแผนเขานะครับเพราะเขายื่นขอส่งเสริมการลงทุนกับ BOI ไปแล้ว
ค่ะ
นะตามสิทธิ์ที่ BOI เปิดให้ยื่นนะครับยื่นปีสุดท้ายนี่น่าสงสัยว่าเป็นปี
ค่ะ
2561 คือ deadline ปี 2561 ต้องยื่นแพ็กเกจไปว่าจะลงทุนยังไงนะครับแล้วก็รอรับบัตรส่งเสริมหลังจากได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนน่ะคุณมีระยะเวลา 3 ปีในการขึ้นลายผลิตเล่าแบบนี้เพื่อที่จะบอกว่าค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota Honda Nissan Mazda พวกนี้ยื่นแผน BOI ไปหมดแล้วครับฉะนั้นถ้าเขาจะใช้กรอบนี้นะฮะขอนำเข้ามาก่อนโดยไม่เสียภาษีนำเข้าเนี่ยจาก 20% เหลือ 0% แล้วมาเสียภาษีสรรพสามิตในเมืองไทยเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับถ้า
อืม ค่ะ
เขาอาจจะลดมาเป็น 2% หรือ 0% รอกรอบใหม่นะฮะอาจจะไม่ใช่ 8% นะก็ราคาก็น่าจะถูกลงมาครับแต่ประเด็นคือตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังปรามรัฐบาลอยู่ว่าอย่าสนับสนุน EV มากเกินไปครับ
เห็นบอกว่าในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่ายรถของญี่ปุ่นเนี่ย คือกระทรวงการคลังเนี่ยเขาประชุมแนวนโยบายนี้กับค่ายรถ
ใช่ค่ะ
ประชุมกันเสร็จเห็นบอกว่าค่ายของญี่ปุ่นเนี่ยล็อบบี้ให้รัฐบาลว่าอย่าเพิ่งดำเนินการในเรื่อง EV เลยนะ
อืม
และถ้าออกนโยบายแบบนี้ระยะต้นเนี่ย จะมีการแห่นำเข้ารถยนต์จากจีน
อืม
ทะลักเข้ามาในไทยมากที่สุดมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ ที่คุยกันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ทางกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังนะครับคุยกับค่ายรถนะแล้วใครจะไปล็อบบี้รอบหลังนี่ก็สุดแล้วแต่นะคือมันแบ่งเป็น2เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่ทั้งระบบเลย
ครับ อืมอืม
นะครับที่จะเริ่มใช้ปี 2569 อันนั้นเนี่ยสรรพสามิตทำร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
รถประเภทไหนปล่อยไอเสียเท่าไหร่เสียภาษีสรรพสามิตเท่าไหร่แล้วก็ภาษีสรรพสามิตเนี่ยมีโอกาสจะเพิ่ม
อ่า
ทุกๆ2 ปีนะฮะทุกๆปีทุกๆ2
ค่ะ
ปีเพิ่ม 2% 3% นั่นคือหลังจากปี 2569นั่นจะเข้มงวดมากนะครับกับรถที่กินน้ำมันรถ
อืม
ICE หรือว่ารถไฮบริดก็ดีนะเพราะอะไรฮะเพราะรถไฮบริดที่ประกอบในประเทศ
ครับ อืม
Toyota Honda ทุกวันนี้ครับไฮบริดประกอบในประเทศเสียภาษีสรรพสามิต 4%
อืม
นะแต่
อืม
EV ครับถ้าประกอบในประเทศตามหลักเลยนะฮะเสียภาษีสรรพสามิต 2% ต่างกันแค่ 2% ครับไฮบริดกับ EV แทบจะไม่จูงใจให้
อืม
EV เลยถึงแม้ว่าตอนนี้ EV จะมี privilege นะฮะรัฐบาลเขามี privilege แทรกมาเรื่อยๆนะฮะเหมือนส่งเสริมอสังหาริมทรัพย์เลยนะฮะ
ค่ะ
ภายในปี 2565 เนี่ยนะครับ 2065 64 63 เนี่ย เขาให้ excise tax หรือว่าภาษีสรรพสามิต 0% นี่ลดลงมาแล้วนะครับจาก 2 เหลือ
อืม ครับ
0 แต่พื้นฐานปกตินี่คือ 2 แล้วดูนะครับไฮบริด
อืม
4 เท่านั้นเองครับฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่มันต้องถ่างออกไปครับไฮบริดต้องสูงขึ้นนะอันนี้เรื่องหนึ่งก่อนของ
ครับ
โครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการนำเข้า EV ต้นปีหน้านั่นแหละครับ
ค่ะ
แสดงว่าสองเรื่องนี้ผูกกัน
ใช่ครับ
และเห็นบอกว่าแนวทางที่เขาถกเถียงกันอยู่ก็คือว่าการ in charge ถ้าหากว่าคุณไม่ปรับรายการผลิตมาสู่ EV เนี่ย ในปีที่2ในปีที่3ในปีที่4เขาจะชาร์จภาษีสรรพสามิตขึ้นไปสูงสำหรับยานยนต์ที่ไม่ใช่ยานยนต์ไฟฟ้า และผลตรงนี้จะเป็นตัวกระตุ้นหรือเปล่าหรือตัวเร่งหรือเปล่าที่ทำให้ค่ายรถยนต์เนี่ย มาผลิตรถยนต์ EV ในประเทศไทย
คือจริงๆค่ายรถยนต์ในไทยครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องอิงกับนโยบายของบริษัทแม่หรือเรายกตัวอย่างก็ได้ครับค่ายเบอร์หนึ่งของไทยอย่างโตโยต้าเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ท่านประธานใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับอากิโอะโตโยดะนะฮะ นั่นคือประธานโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นอันนั้นออกมาฟันรัฐบาลญี่ปุ่นแบบตรงๆเต็มๆเลยนะครับเรื่องของนโยบาย
อ่า
EV เรื่องของการเป็นกลางทางคาร์บอนนะท่านบอกว่าจะกระทบกับอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่นเองฉะนั้นถ้าบริษัทแม่ขยับไปแบบนี้ครับ
อืม
ลูกน้องในไทยบริษัทลูกในไทยก็ต้องเดินทางไปตามแนวนี้นะครับโต
อืม ค่ะ
อืม
โยต้าบอกมีแผนไปแน่แต่ช่วงนี้ฉันขอไฮบริดก่อนได้ไหมแล้วถ้ารัฐบาลจะมาสนับสนุน
อืม
EV เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าฉันลงทุนไปทั้ง Eco Car ฉันลงทุนไปทั้งไฮบริดเป็นหลักหมื่นล้านบาทนะตลาดฉันก็มีนะฮะฉะนั้นต้องดูคนที่อยู่กันมานานอย่างญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องขยับไปนะคุณกรกิจนะเพราะว่าเทรนด์โลกไปแบบนั้นแล้วตัวบ้านเราเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ทุกปีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยขณะเดียวกันเนี่ยตัวคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยที่มาพูดคุยกับฐานเศรษฐกิจมาออกสัมมนาต่างๆก็บอกว่าในช่วงปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องของการปรับเรื่องของภาษีหรือว่าแรงจูงใจต่างๆนั่นหมายความว่าเวลาทำเนี่ยเดี๋ยวต้องมองเป็นทั้งระบบแล้วก็จะยังไงก็ตามเนี่ยแผนของประเทศไทยต้องไปแนวนี้แน่นอนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วที่ท่านพยายาม build up ตอนนี้ครับพยายาม speed ตอนนี้คืออยากให้มียอดขายเยอะๆ demand มาเยอะๆเอาละยังไม่ต้องสนแหล่งอะไรมากนะแต่ฉันจะพยายามอุดหนุนเรื่องราคาให้ทั้งภาษีแล้วก็ไม่ใช่ภาษีนะครับเพื่อที่พอมันมียอดเยอะขึ้นนะครับยอดซื้อยอดใช้เยอะขึ้นมันจะมีสถานีชาร์จผุดขึ้นมาเยอะเองนะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
อืม
ตามเป้าหมายนะปี 2573 เฉพาะ DC Fast Charge นะ 12,000 หัวจ่ายนะฮะปัจจุบันนี้ยังมีไม่ถึง
ค่ะ
1,000 หัวจ่าย
เพราะว่าอะไร
นะครับสำหรับ DC นะสำหรับ DC
ค่ะเพราะว่ามันไม่มีรถใช้ไงคุณกรกิจพี่โอ
ใช่
อืม
คือเหมือนกับว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรมันก็
ใช่
อะไรมันเกิดก่อนกันอ่า
ไม่เกิดสักอย่าง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบูมพร้อมๆกันทีนี้ถ้าหากเป็นในลักษณะนี้คุณกรกิจมองว่าการตอบรับจากผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเอาเรื่องในแง่ของลดภาษีนำเข้า 0% ค่ายที่เขาไม่มีแผนประกอบในไทยเขาไม่ได้สนอะไรกับนโยบายนี้หรอกครับแต่ค่ายที่เขามีแผนอยู่แล้วเช่น Mercedes-Benz นะใช้สิทธิ์เต็มที่เลยแล้วเขาก็เตรียมเปิดตัว
ค่ะ
EV ที่จะประกอบในเมืองไทยต้นปีหน้าแล้วนะครับ
อืม
ต้องถือเป็น major brand ที่เตรียมขึ้นลายประกอบ EV แบบจริงจังนะฮะในต้นปีหน้าฉะนั้นจะบอกว่าค่ายที่เขามีแผนอยู่แล้วเขาก็ยังดำเนินการไปตามแผนอยู่นะฮะประเด็นคือเราต้องมารอดูท่านสุพัฒนพงศ์หรือว่าบอร์ด
ค่ะ
EV หรือเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับระดับนายกลุงตู่เนี่ยต้องออกมา take action เลยนะครับรอประกาศอีกทีว่าทั้งเรื่องของการสนับสนุนเป็นอย่างไรแต่ที่เรารู้แล้วที่เราประกาศออกมาเรื่องภาษีนำเข้าน่ะแน่นอนนะฮะแต่สรรพสามิตจะเป็นอย่างไรรวมถึงการอุดหนุนนะฮะเงินที่จะซื้อรถไฟฟ้านะฮะอย่างที่พี่โอเรียนบอกมีแผนจะอุดหนุนตั้ง
อืม
20% แต่ประเด็นคือจะเอาเงินตรงนี้มาจากไหนบอกว่าจะต้องตั้งกองทุนขึ้นมานะจะได้ไม่ไปเกี่ยวข้องกับภาครัฐแต่เงินกองทุนนี้ก็ต้องเอาเงินคนที่เสียภาษีสรรพสามิตลด ICE ลดน้ำมันมาหนุนคนที่ใช้
อืม อืม ค่ะ
EV แบบนั้นเหรออันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคำถามครับต้องรอการประกาศของ รัฐบาลหรือว่าบอร์ด EV อีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ที่กระทบกับตลาดแน่ๆแล้วจากข่าวที่ฐานเศรษฐกิจเล่นไปเราเล่นไปวันนี้นะครับจะลดภาษีนู่นนี่นั่นตลาดคนที่จะซื้อ EV ชะลอแล้วครับรอถามนะครับว่าเฮ้ยปีหน้าจะลดราคาไม่ใช่เหรอตอนนี้ฉันยังไม่ซื้อดี
<laughs> เออ
ชะลอ
อ่
กว่าไหม
ซื้อก่อน
า
รอประกาศดีไหมตอนนี้ตลาดกระทบแล้วครับ
ในแง่ของราคา
เออ
การออกนโยบายมาเป็นแบบนี้จะทำให้ราคาของรถ EV ที่ขายในประเทศเนี่ยนะ ราคาลดลงหรือไม่
ดูเบสจากผู้เล่นหน้าเดิมที่ลงมาบุกอย่าง MG หรือว่า
ค่ะ
Ora ภายใต้แบรนด์
ค่ะ
Great Wall นี่นะครับ
ค่ะ
ก็ดูครับจากเมื่อก่อนราคารถไฟฟ้าเราต้องซื้อแพงกว่านี้ครับ
2 ล้าน2 ล้านกว่านะ
ถูกต้องครับที่เราเผยชาร์ตมาให้ดูนะครับเหลือล้านต้นๆฮะหรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ย
อืม
MG EP เนี่ย 900,000 ปลายๆนะครับ Ora Good Cat ตัวเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
989,000 บาทนะครับถือเป็นราคาที่ถูกลงมาแล้วครับที่ถูกลงมาแล้วนะแต่ตอนนี้ดราม่าที่บ่นว่าราคาสูงเพราะเขาไปเอาราคาที่จีนมาเทียบ
อืม
นะราคาที่จีนขาย 500,000 แต่คุณนำเข้ามาขายในไทยโดยไม่เสียภาษีทำไมตั้งราคานี้แต่โดยภาพรวมโครงสร้างภาษีแบบนี้ครับทำให้ราคารถ
อืมอืม อืม
EV มันลดลงมามากแล้วครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เอาละค่ะต้องรอ full package นะคะทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอกันอีกทีนึงขอบคุณคุณโก้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะพี่โอในภาพรวมจูงใจให้พี่โอจะซื้อไหม EV น่าใช้นะ
ใช่ ถ้าผมได้ยินมาว่าการออกมาตรการ 0% และปฏิบัติได้จริงภายใน
ค่ะ
1 มกราคม 2565 นะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจะเป็นมาตรการที่ประเภทในทางยุทธการเนี่ยลูกล่อลูกชน และก็จะบีบบังคับตรงนี้ครับให้ค่ายญี่ปุ่นค่ายผู้ผลิตทั้งหมดที่มีฐานผลิตในเมืองไทยต้องปรับตัว
เร่งทำสักทีผลิตสักที
และจะออกมาควบคู่กับอะไรรู้ไหมไอ้ 0% เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะออกมาควบคู่กับภาษีสรรพสามิต
อืม
ที่จะมีการขยับเพดานภาษีเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
ถ้าหากว่ารถคันนั้น เป็นรถที่เป็นสันดาปหรือก่อให้เกิดมลพิษ
ค่ะ
ปีละ 2%
นี่แหละนี่แหละนี่ถือว่าเป็น
เขาบอกว่านี่เป็นยุทธวิธี กดดันค่ายญี่ปุ่นและค่ายญี่ปุ่นพอรู้เรื่องนี้ผมรับรู้มาว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ระดับตัวเป้งๆของค่ายญี่ปุ่นล็อบบี้มาถึงรัฐมนตรีในประเทศไทยเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เราจะเกาะติดและนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพถึงอนาคตยานยนต์ไฟฟ้าอนาคต EV ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ